ก็สำหรับหลายคนก็น่าจะ ดูทางต้นคลิปแล้วนะครับ ว่างดทำคลิปชั่วคราวนะผม สาเหตุเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผมต้องไปเข้าค่ายลูกเสือเป็นเวลา สาม วัน สอง คืนนะครับ ก็ เป็นช่วงเวลาที่แบบ ต้องไปฝึกอบรมเข้าค่าย แล้วก็แบบ จะว่ายังไงดี คือแบบ ฝึกความอดทนภายในตัวนะครับ ก็จะงดทำคลิป ไม่มีกำหนดนะครับผม แต่ว่ากลับมาแน่นอน เพราะต้องไป ปาร์ตี้ไปจิงโกะกับเพื่อนนะครับกับ ซึ่งผมเชื่อหลายๆคนว่าต้องไปเข้าค่ายลูกเสือนะครับ หรือไม่แน่ก็เข้าค่ายไปแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อส่วนใหญ่นะใกล้จะได้เข้าค่ายแล้วเนาะอาจจะได้แบบสนุกบางคนก็สนุกนะครับ บางคนก็แบบ ไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากถ้าดูหน้าของผมตอนนี้นะใช่เลยนะครับ ใช่เลย ก็อันนี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ หายไป จันทร์ อังคารนะครับ ไม่แน่ก็กะจะมาทำคลิป ถ้าไม่เหนื่อยนะ อาจจะทำคลิปพุธพฤหัสและศุกร์นะครับ สามวันเนี้ยไม่แน่จะทำคลิปวันไหนวันหนึ่งนะครับผม ก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยเนาะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม see you again Tuesday Thursday or Friday นะผมเจอกันวัน พุธพฤหัสไม่แน่ก็ศุกร์นะครับผมก็ รักทุกคนมากครับ Love you all very much รักทุกคนมากครับผม